บทที่ แปดสิบเอ็ด แกสมควรตาย ในเวลานี้เจียงสงได้เกิดความกลัวขึ้นทั้งที่เมื่อครู่เขานั้นได้ตัดสินใจยอมที่จะจ่ายเงินจำนวนมากเพื่อขอซื้อไข่มุกเม็ดนี้ ถ้าหากว่าหลินหยุนไม่อยู่ที่นี่ได้พูดเล่าถึงเรื่องประวัติความเป็นมาอันแท้จริงของไข่มุกนี้อาจเป็นไปได้เกินกว่าครึ่งว่าไข่มุกเม็ดนี้คงจะตกไปเป็นของเขาอย่างแน่นอน เมื่อคิดถึงในอนาคตว่าคฤหาสน์ที่ตนเองซื้อมาในราคากี่สิบล้านกลายเป็นบ้านผีสิงคิดว่าตนเองถูกหยินชี่เข้าจู่โจมทำร้ายคงจะต้องเสียชีวิตเป็นแน่ เจียงสงโมโหถึงขนาดกัดฟันเจียงจงโยคิดไม่ถึงว่าแกจะกล้าหลอกลวงข้าเชื่อหรือไม่ว่าวันนี้ข้าจะทำให้แกไม่มีทางรอดออกไปจากเมืองหลินโจวได้ เจียงจงโยหัวเราะเยาะเย้ยโดยไม่พูดอะไรแม้ว่าจะอยู่ในเขตพื้นที่ของเจียงสงแต่เขาแทบจะไม่มีความหวาดกลัวแม้แต่น้อย หวังจื้อเหอก็ตกใจถึงขนาดกลับไปนั่งบนเก้าอี้ทันทีแล้วมองไปที่ไข่มุกเม็ดนั้นอีกครั้งเหมือนกับว่ามองเห็นผีปีศาจตนหนึ่งตกใจกลัวจนเขาไม่กล้าหันมองอีก ผู้มีอิทธิพลอำนาจทั้งหลายต่างรักและเสียดายชีวิตมีทั้งเงินและอำนาจ ดังนั้นจะให้ความสำคัญกับชีวิตมากที่สุดเจียงจงโยได้ทำการละเมิดอย่างหนักถึงขีดจำกัดของพวกเขาแล้วแม้แต่ผู้ที่มีนิสัยอ่อนโยนมาตลอดอย่างท่านผู้อาวุโสหวังจื้อเหอก็ยังเกิดความโมโหขึ้น เจียงจงโยคาดไม่ถึงว่าแกจะกล้าเอาสิ่งที่ชั่วร้ายมาทำร้ายผู้คนฉันกับแกคงจะอยู่ร่วมโลกกันไม่ได้อีกแล้ว ผู้มีอิทธิพลอำนาจทั้งสามตระกูลที่อยู่ณที่แห่งนี้พร้อมใจกันพุ่งเป้าหมายไปที่เจียงจงโยเขาเองก็เป็นแค่เพียงบุคคลธรรมดาในชิ่งโจวถ้าหากผู้มีอิทธิพลอำนาจทั้งสามตระกูลร่วมมือกันแล้วล่ะก็เขาคงจะไม่ใช่คู่ต่อกรเป็นแน่ แต่ว่า เจียงจงโยกลับมีสีหน้าท่าทีที่ไม่เกรงตัวเพราะถือว่ามีคนหนุนหลังหัวเราะอย่างโอหังแล้วพูดว่าหึมหากไม่ใช่เป็นเพราะไอ้เด็กมากเรื่องผู้นี้แล้ว ตอนนี้พวกแกก็คงจะนำไข่มุกนี้ไปเทิดทูนบูชากันแล้ว หลอกลวงพวกแกแล้วยังไงกันความสามารถของพวกแกก็มีกันอยู่แค่นี้จะสามารถมองออกกันได้ด้วยเหรอ เพียงคำพูดเดียวถึงขนาดทำให้ผู้มีอิทธิพลอำนาจทั้งหลายหน้าแดงเขินอายไปตามๆกัน เจียงจงโยจ้องมองไปที่หลินหยุนด้วยท่าทางที่โหดร้ายด่าว่าไอ้หนุ่มน้อย แกมาขัดขวางทำลายยุ่งเรื่องของข้า ปรมาจารย์หยางเชิญท่านเป็นผู้ลงโทษจัดการเจ้าหนุ่มน้อยผู้นี้เจียงจงโยหมุนตัวกลับไปพูดอย่างเคารพกับผู้อาวุโสที่ผอมแห้งแรงน้อยผู้นั้น ดวงตาทั้งสองข้างปรมาจารย์หยางปรากฏกลายเป็นสีขาวเทาจ้องไปที่หลินหยุนและพูดอย่างเย็นชาว่าไอ้หนุ่มน้อย แกมาขัดขวางทำลายเรื่องที่ดีของข้า แกมันสมควรตาย วันนี้พวกแกทุกคนอย่าคิดว่าจะมีชีวิตรอดออกไปได้ ปรมาจารย์หยางก็ได้ปลดปล่อยพลังลมปราณสีดำออกมาทันทีร่างกายที่ผอมแห้งขณะนี้ได้เป่งบวมขึ้นบนใบหน้าและมือรวมถึงผิวหนังที่อยู่ภายนอกมีขนยาวสีเขียวงอกออกมา เขี้ยวทั้งสองซี่โผล่ออกมาจากปาก อะไรกันปีศาจเหรอเนี่ย ทุกคนตกใจกลัวจนวิ่งหนีหลบซ่อนกันหมดลูกน้องของผู้มีอิทธิพลอำนาจทั้งหลายต่างก็ไม่ได้สนใจหัวหน้าผู้มีอิทธิพลอำนาจของตนคิดแต่เพียงวิ่งหนีออกไปทางประตูเท่านั้น ปรมาจารย์หยางหัวเราะกรีดร้องด้วยเสียงที่แปลกประหลาดมือแต่ละข้างจับตัวของเด็กหนุ่มที่กำลังวิ่งหนีเอาไว้แล้วจัดการบิดคอของเด็กทั้งสองจนหักตายคาที่ ข้าพูดเอาไว้แล้วว่าวันนี้พวกแกทุกคนไม่สามารถหนีรอดไปได้ ช่วยด้วย หูเต๋อลี่ตกใจกลัวจนร้องตะโกนออกมาเสียงดัง หวังจื้อเหอล้มลงไปกองอยู่บนพื้น เจียงสงก็ตกใจกลัวจนหมอบคลานอยู่บนพื้นตัวสั่นไปหมด เฉียนหัวชิงก็สีหน้าซีดขาวขาสั่นไปทั้งสองข้าง นี่มัน นี่มันเป็นไปได้อย่างไร เรื่องราวของปีศาจและพลังการทำลายล้างคิดไม่ถึงว่ามันจะยังคงหลงเหลืออยู่จริง หลินหยุนมองไปที่ร่างปีศาจของปรมาจารย์หยางตอนแรกที่ปรมาจารย์หยางเพิ่งเดินเข้ามาภายในห้องนั้นเขาก็รู้สึกรับรู้ได้ถึงกลิ่นอายในตัวของปรมาจารย์หยางที่ผิดปกติไม่ธรรมดา นั่นก็คือลมหายใจที่มีความคล้ายคลึงกับปราณพิฆาต แต่มีพลังที่อ่อนด้อยกว่าปราณพิฆาตมากพอสมควร วิธีการฝึกฝนของท่านผู้นี้เหมือนว่าจะสืบทอดมาจากโลกเซียนสำนักนิรยะแต่ว่าจะอ่อนด้อยกว่าสำนักนิรยะเป็นหมื่นเท่า แล้วมองไปที่หลินหยุนและพูดด้วยรอยยิ้มที่แปลกว่าไอ้หนุ่มน้อย แกขัดขวางทำลายเรื่องที่ดีของข้าข้าจะดูดเลือดของแกให้หมด แล้วจะทำให้แกกลายเป็นหุ่นศพนำเอาดวงวิญญาณของแกสะกดไว้ในร่างหุ่นศพนี้ พูดจบปรมาจารย์หยางก็อ้าปากกว้างแล้วพุ่งกระโจนไปยังหลินหยุน เฉียนหัวชิงสะดุ้งหยงตะโกนพูดว่ารีบหนีเร็ว หลินหยุนยังคงยืนอยู่กับที่ไม่ขยับเขยื้อนมีสีหน้าท่าทางที่หมดหวังพูดอย่างเย็นชาว่าลำพังแค่ปราณพิฆาตที่เกิดจากการฝึกฝนของพวกนอกลู่นอกทาง ก็ยังกล้าที่จะแสดงพลังต่อหน้าของข้า ไม่ต้องมาพูดพร่ำทำเพลงเพียงแค่แกคนเดียวต่อให้แกเรียกผีดิบมากี่พันล้านร่างข้าก็สามารถเผาไม่ให้ราบเป็นหน้ากลองได้ ไฟจงมา หลินหยุนโบกมือข้างหนึ่งเปลวเพลิงอันร้อนแรงลุกไม่อยู่บนมือของเขาอุณหภูมิภายในห้องเพิ่มสูงขึ้นมากทีเดียว ปรมาจารย์อย่างตกใจโดยพลันร้องตะโกนด้วยเสียงประหลาดไอ้หนุ่มน้อยคิดไม่ถึงว่าแกจะเป็นวิชาควบคุมไฟด้วย หรือว่าแกเป็นผู้สืบทอดของสำนักอัคคี ผีดิบที่เกิดจากการฝึกฝนปราณพิฆาตกลัวเปลวเพลิงเป็นที่สุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งไตรเพลิง แม้ว่าหลินหยุนจะไม่ได้ปลดปล่อยพลังไตรเพลิงแต่จัดการกับผีดิบของปรมาจารย์อย่างที่ผ่านการฝึกฝนในระดับล่างเช่นนี้ใช้แค่เพลิงโลกมนุษย์ธรรมดาก็เพียงพอแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งเพลิงโลกมนุษย์ที่เขาใช้นั้นมันไม่ธรรมดา ข้าไม่รู้ว่าสำนักอัคคีที่แกพูดถึงมันคืออะไรลำพังแค่วิชาควบคุมไฟมันจะยากแค่ไหนกัน เมื่อหลินหยุนพูดจบได้โยนเปลวเพลิงที่อยู่ในมือไปที่ปรมาจารย์หยาง พึบ เปลวเพลิงนั้นติดอยู่บนตัวปรมาจารย์หยางและได้ลุกไหม้ท่วมตัวอย่างรวดเร็วกลิ่นเหม็นได้กระจายคละคลุ้งไปทั่วห้องผู้ที่ได้กลิ่นแทบจะอาเจียน ปรมาจารย์หยางหัวเราะด้วยเสียงประหลาดไอ้หนุ่มน้อย แกคิดหรือว่าเปลวเพลิงธรรมดานี้จะสามารถฆ่าข้าได้ แกจะดูถูกข้าเกินไปหน่อยแล้ว หลินหยุนยิ้มอย่างแปลกๆใช่เหรอแต่ว่าแกรู้ได้อย่างไรว่าเปลวเพลิงของข้านี้เป็นเปลวเพลิงธรรมดา ปรมาจารย์หยางหัวเราะประหลาดอยู่ชั่วครู่ทันใดนั้นได้ตะโกนร้องขึ้นดับไฟ แต่ว่าเปลวเพลิงบนตัวของเขาไม่เพียงจะไม่มอดดับแล้ว แต่กลับลุกไหม้รุนแรงขึ้นไปกว่าเดิม ปรมาจารย์หยางหวาดกลัวอย่างที่สุด มองไปที่หลินหยุนแล้วพูดด้วยอาการตกใจว่าไอ้หนุ่มน้อย นี่มันเปลวเพลิงอะไรของแกกันแน่ถึงทำร้ายข้าได้ หลินหยุนพูดเบาๆว่าฉันบอกไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่านี่มันไม่ใช่เปลวเพลิงธรรมดา ปรมาจารย์หยางเกิดความหวาดกลัวแล้วเปลวเพลิงนี้สามารถลุกไหม้ท่วมตัวทำให้เขาตายได้ ปรมาจารย์ฉันผิดไปแล้วขอให้ท่านยกโทษไว้ชีวิตฉันด้วยปรมาจารย์หยางคุกเข่าลงต่อหน้าหลินหยุนคำนับเพื่อร้องขอชีวิต หลินหยุนมีสีหน้าท่าทีที่ไร้อารมณ์พูดว่าสังเกตจากการดูดเลือดการฆ่าคนที่แกกระทำเมื่อครู่นี้นั้นคนที่ตายด้วยน้ำมือของแกคาดว่าคงไม่ต่ำกว่าพันรายเป็นแน่ แกมันสมควรตาย หลินหยุนเสมือนกับเป็นผู้พิพากษาที่มีอำนาจในการตัดสินลงโทษประหารชีวิตคำพูดเสมือนกับกฎหมายเพียงกล่าวคำเดียวก็สั่งลงโทษประหารชีวิตคนได้ เปลวเพลิงลุกไหม้ท่วมตัวปรมาจารย์อย่างคล้ายคลึงกับลูกบอลไฟที่มีลักษณะเป็นคนมีเสียง เปรี้ยเปรี้ยดังออกมาครั้งแล้วครั้งเล่าเป็นสภาพที่น่ากลัวน่าสยดสยองเสียจริง เห็นว่าหลินหยุนไม่ยอมที่จะยกโทษให้เขา ปรมาจารย์หยางจึงหัวเราะขึ้นด้วยเสียงอันดุร้ายไอ้หนุ่มน้อย ในเมื่อแกต้องการที่จะให้ฉันตายถ้าอย่างนั้นฉันก็จะตายไปพร้อมกันกับแกด้วย ขณะกำลังพูดปรมาจารย์หยางก็พุ่งกระโจนไปหาหลินหยุนต้องการให้หลินหยุนถูกเปลวเพลิงลุกไหม้ท่วมร่างเช่นกัน หลินหยุนใช้มือตบออกไปพลังอันแกร่งกล้านั้นทำให้ปรมาจารย์หยางล้มลงไปกองที่พื้น โง่เง่าสิ้นดี ปรมาจารย์หยางดิ้นรนที่จะลุกขึ้นยืนอีกครั้งแต่ว่าเขารู้สึกว่าร่างกายของตนนั้นถูกภูเขาใหญ่กดทับอยู่ไม่สามารถที่จะขยับตัวไปมาได้ ไอ้หนุ่มน้อยวันนี้แกฆ่าฉัน อาจารย์ของข้าไปปล่อยแกไว้แน่ ปราณพิฆาตในร่างกายของปรมาจารย์หยางถูกเปลวเพลิงเผาไหม้อย่างหมดจดจนนี้ถึงร่างเนื้อแท้ของเขาแล้วไม่มีปราณพิฆาตคุ้มกันปกป้องชั่วครู่เดียวปรมาจารย์หยางก็ถูกเผาไหม้จนกลายเป็นเถ้าถ่าน หลินหยุนแอบเปรียบเทียบว่าที่บอกว่าจิตวิญญาณเข้าสู่แดนทิพย์คงจะเทียบเท่ากับพลังยุทธของนักบูพสวรรค์ ในส่วนของท่านซ่งเฮ่อก็คงจะเป็นพลังยุทธของนักบูพรแสวง ทุกคนภายในห้องเห็นสภาพที่ปรากฏขึ้นนี้ตกตะลึงจนตาค้างทยอยกันสูดอากาศหายใจ เจียงจงโยตกใจกลัวถึงขนาดกลืนน้ำลายแห้ง มองไปยังหลินหยุนด้วยสีหน้าท่าทางที่ไม่น่าเชื่อถ้าหากเรื่องดังกล่าวไม่ปรากฏขึ้นต่อหน้าของตนเขาคงจะไม่เชื่อแน่ขนาดปรมาจารย์อย่างผู้ที่เก่งกาจขนาดนี้คิดไม่ถึงว่าจะถูกเปลวเพลิงเผาไหม้จนกลายเป็นเถ้าถ่านไปได้ สายตาของหลินหยุนหันมองไปที่เจียงจงโยพูดขึ้นว่าเมื่อครู่แกต้องการจะฆ่าข้าใช่ไหม เจียงจงโยรีบคุกเข่าไปที่ด้านหน้าของหลินหยุนร้องขอชีวิตปรมาจารย์ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับข้าสักหน่อยข้าก็ถูกปรมาจารย์หยางบีบบังคับ ดังนั้นจึงมาที่นี่เพื่อหลอกลวงคนขอปรมาจารย์ยกโทษปล่อยชีวิตข้าไปเถอะ หลินหยุนพูดเบาๆว่าชีวิตของแกในสายตาของข้านั้นไม่มีค่าอันใดเลยแต่ว่าถ้าหากจะให้ข้าปล่อยชีวิตแกไปจะต้องนำเอาทรัพย์สินครึ่งหนึ่งของแกมาแลก ทรัพย์สินครึ่งหนึ่ง เจียงจงโยเกือบที่จะสำลักน้ำลายเสียชีวิตหลินหยุนกล้าดีถึงขนาดเอ่ยปากขอมากขนาดนี้เลย ทำไมไม่ยินยอมเหรอหลินหยุนเกิดความสงสัยจึงเอ่ยปากถามขึ้นทันที เปล่ายินยอมข้าเต็มใจอยู่แล้วเจียงจงโยหัวเราะเห่อๆแล้วก็ตอบตกลงเลือดไหลหยดในใจอา บทที่แปดสิบสองอำนาจบารมีของหลินหยุน ทรัพย์สินครึ่งหนึ่งอา ครั้งนี้เจียงจงโยหาเงินเข้ากระเป๋าไม่ได้แม้แต่นิดเดียวแต่กลับต้องถูกชดเชยด้วยทรัพย์สินครึ่งหนึ่งของตนจิตใจคิดอยากจะตายอยู่แล้วแต่ว่าถ้าหากไม่ยอมสละทรัพย์สินครึ่งหนึ่งส่วนนี้ให้โดยเมื่อคำนึงถึงวิธีการสังหารปรมาจารย์โดยการใช้เปลวเพลิงเผาไหม้อย่างทรมานของหลินหยุนเมื่อครู่นี้แล้วคิดว่าเขาก็คงไม่น่าที่จะมีชีวิตรอดอยู่ต่อไปได้ ยอมสละทรัพย์สินครึ่งหนึ่งยังดีกว่าที่จะสละทิ้งชีวิตไป มีชีวิตอยู่ยังมีทรัพย์สินเหลืออีกครึ่งหนึ่งที่สามารถใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยได้ถือเป็นทรัพย์สมบัติที่ชีวิตคนธรรมดาทั่วไปไม่กล้าแม้แต่จะคิดครอบครอง ข้าจะรีบกลับไปจัดแจงทรัพย์สินเดี๋ยวนี้หลังจากนั้นจะแบ่งแยกทรัพย์สินครึ่งหนึ่งออกมาและส่งมอบให้กับปรมาจารย์ เจียงจงโยกล่าวอย่างเคารพ หลินหยุนยืนเอามือไขว้หลังพูดตอบกลับว่ารีบไปเถอะ ขอบคุณปรมาจารย์เป็นอย่างมาก ข้าน้อยขอตัวลาไปก่อนเจียงจงโยเหมือนได้รับการอภัยโทษย่อตัวลงแล้วค่อยๆเดินทีละก้าวทีละก้าวออกไป คุณท่านหลินไม่ควรที่จะปล่อยตัวเขาไปแบบนี้หูเต๋อลี่รีบพูดเตือนขึ้น หลินหยุนมองไปที่เขาพูดว่าแล้วท่านคิดว่าควรจะทำอย่างไร หูเต๋อลี่พูดว่าเขาเกือบที่จะหลอกลวงให้พวกเราซื้อสิ่งของที่คนตายใช้และเกือบที่จะทำร้ายพวกเราจนเสียชีวิต เขาจำเป็นต้องทำการชดเชยให้กับพวกเราก่อน จึงจะสามารถปล่อยเขาไปได้ เจียงสงก็พูดขึ้นว่าพูดถูกแล้วแม้ว่าพวกเราจะได้รับการช่วยเหลือจากคุณท่านหลินแล้ว แต่เจียงจงโยจะต้องชดเชยค่าปลอบขวัญให้กับพวกเราด้วยเช่นกัน หลินหยุนพยักหน้าพูดอย่างจริงจังว่าพูดได้ไม่มีผิด หากว่าพวกท่านไม่กล่าวเตือนข้าเองก็เกือบลืมไปเช่นกัน ผู้มีอิทธิพลอำนาจทั้งหลายมองไปยังหลินหยุนด้วยความสงสัยไม่เข้าใจว่าเขาลืมอะไรไป ทันใดนั้นหลินหยุนก็มองไปที่หูเต๋อลี่แล้วถามว่าท่านคิดว่าครั้งนี้ที่เจียงจงโยเกือบที่จะทำร้ายท่านจนเสียชีวิต แล้วชีวิตของท่านมีมูลค่าเท่าไหร่กัน หูเต๋อลี่นึกว่าหลินหยุนยินยอมที่จะให้เจียงจงโยชดเชยจริงๆก็ตื่นเต้นดีใจพูดเสียงดังว่าชีวิตของข้านี่ประเมินมูลค่ามิได้ หลินหยุนพยักหน้าแล้วถามไปที่เจียงสงว่าแล้วท่านล่ะ ไม่สามารถที่จะนำเงินทองมาเป็นสิ่งประเมินมูลค่านอกจากนี้ข้าก็ไม่ได้ขาดแคลนเงินทอง หลินหยุนพูดอย่างจริงจังว่าข้าเข้าใจแล้ว เจียงสงกับหูเต๋อลี่ดีใจกันยกใหญ่ รอคอยหลินหยุนไปเรียกร้องค่าชดเชยจากเจียงจงโย ทันใดนั้นหลินหยุนก็กวาดสายตามองไปยังพวกเขาแล้วพูดว่าเมื่อครู่นี้ข้าช่วยชีวิตพวกท่านออกมาจากเงื้อมือของผู้ฝึกปราณพิฆาต ในเมื่อพวกท่านพูดกันว่าชีวิตประเมินมูลค่ามิได้ถ้าอย่างนั้นข้าก็ไม่ต้องการอะไรมาก พวกท่านให้เงินข้าคนละหนึ่งร้อยล้าน หูเต๋อลี่และเจียงสงตัวแข็งทื่อทันที เจียงสงรู้สึกว่าตนเองกับหลินหยุนค่อนข้างที่จะสนิทสนมกันพูดขึ้นพร้อมกับรอยยิ้มที่เก้อเขินคุณท่านหลินท่านอย่าได้มาพูดเล่นตลกอะไรกับพวกเราเลย เจียงสงยังไม่ทันได้พูดจบกลับถูกหลินหยุนตะโกนใส่ว่าท่านคิดว่าข้าเหมือนกำลังล้อเล่นกับพวกท่านงั้นเหรอ คนละหนึ่งร้อยล้านหรือว่าจะเอาชีวิตของพวกท่านมาให้ข้าในสองข้อนี้เลือกมาหนึ่งข้อให้เวลาพวกท่านพิจารณาหนึ่งนาทีน้ำเสียงของหลินหยุนแสดงออกถึงความแน่วแน่อย่างไม่ต้องสงสัย เจียงสงอ้าปากค้างอยู่ครึ่งหนึ่งตะลึงอยู่ไม่กี่วินาทีจึงมีสติกลับคืนมา พวกเขาเพิ่งจะรู้สึกตัวได้ว่าหลินหยุนสามารถใช้ไฟเผาไหม้ปรมาจารย์หยางจนตายโดยไม่ขมวดคิ้วแม้แต่น้อยแล้วจะมาให้ความสำคัญกับชีวิตของพวกเขาด้วยทำไมกัน นอกจากนี้พวกเขาก็ไม่สนิทสนมกับหลินหยุนยิ่งไม่ต้องพูดถึงว่ามีความสัมพันธ์ฉันมิตรอะไรหลินหยุนไม่จำเป็นต้องช่วยชีวิตพวกเขาก็ได้ หวังจื้อเหอหัวเราะอย่างขมขื่นถอนหายใจแล้วพูดว่าโลภมากลับหายบนโลกนี้ไม่มีอะไรที่ได้มาแบบฟรีๆอย่างแน่นอน พูดจบหวังจื้อเหอมองไปที่หูเต๋อลี่ด้วยความเหยียดหยามถ้าหากไม่ใช่เขาที่ต้องการไปเรียกร้องค่าชดเชยจากเจียงจงโยแล้วหลินหยุนก็จะไม่เรียกร้องขอค่าช่วยเหลือชีวิตจากเขาเช่นกัน ปรมาจารย์หยางถูกหลินหยุนฆ่าตาย ถ้าหากต้องการค่าชดเชยก็จะมีเพียงหลินหยุนคนเดียวที่สามารถเรียกร้องได้แล้วหูเต๋อลี่ไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ทำไมกัน ตอนนี้กลับกลายเป็นว่าเงินค่าชดเชยแม้แต่หนึ่งเฟินก็ไม่ได้รับแต่กลับต้องมาจ่ายชดเชยกันอีกคนละหนึ่งร้อยล้าน คุณท่านหลินหนึ่งร้อยล้านสามารถซื้อชีวิตของข้าได้ถือเป็นข้อตกลงที่ดีกลับไปบ้านแล้วข้าจะสั่งให้คนนำเงินมามอบให้กับคุณท่านหลินหวังจื้อเหอพูดด้วยรอยยิ้ม คุณท่านอาวุโสหวางหูเต๋อลี่เรียกด้วยความไม่ค่อยพอใจ หวังจื้อเหอคันวะไปทางหูเต๋อลี่และเจียงสงแล้วพูดกับหลินหยุนว่าคุณท่านหลิน ข้าสามารถไปได้แล้วหรือยัง เชิญตามสบายหลินหยุนกล่าว ขอลาไปก่อนหวังจื้อเหอคันว่าอีกครั้งแล้วก็จากไป เจียงสงแอบครุ่นคิดภายในใจหลินหยุนคือแขกผู้มีเกียรติของควีนจีนอีกทั้งเมื่อครู่ยังบกเรียกเปลวเพลิงในอากาศเผาไหม้ปรมาจารย์อย่างฤทธิเดชน่าเกรงขามเกินคาดเดาได้ ผู้ที่มีพลานุภาพที่เก่งกาจดั่งเทพเช่นนี้จะต้องคบค้าสมาคมเอาไว้อย่างที่สุดไม่สมควรไปทำการล่วงเกินใดๆอย่างเด็ดขาด แม้ว่าการนำเงินหนึ่งร้อยล้านออกมาจะเจ็บปวดรวดร้าวเจียงสงก็ไม่ขมวดคิ้วหน้าบึ้งแต่อย่างไร คิดว่าเป็นการสานสัมพันธ์กับหลินหยุนผู้ที่มีพลังยุทธซึ่งในอนาคตไม่แน่อาจจะต้องหวังพึ่งให้หลินหยุนช่วยชีวิตของตนก็เป็นได้ คุณท่านหลินข้าจะรีบสั่งให้คนโอนเงินเข้าบัญชีของท่านเดี๋ยวนี้เจียงสงกล่าวด้วยท่าทางยิ้มแย้มและด้วยความเต็มใจ อืมหลินหยุนตอบตกลงอารมณ์ท่าทางดูสบายๆเป็นกันเองอย่างมากหนึ่งร้อยล้านสำหรับเขาแล้วเหมือนกับว่าเป็นเพียงแค่ตัวเลข แม้ว่าตนเองจะไม่เต็มใจยอมแต่น้ำน้อยก็ย่อมแพ้ไฟคิดถึงภาพสะเตือนใจที่หลินหยุนถือเปลวเพลิงในมือแล้วหูเต๋อลี่ก็ไม่กล้าที่จะมีการร้องเรียนใด รบกวนท่านบอกเลขบัญชีธนาคารให้กับข้าข้าจะรีบสั่งให้คนโอนเงินเข้าบัญชีให้เดี๋ยวนี้หูเต๋อลี่ก็ฉลาดเฉลียวอย่างมาก ในเมื่อเจียงสงกับหวางจื้อ หลินหยุนได้นำหมายเลขบัตร วี ไอ พี ที่จินซื่อหลงได้ให้ไว้กับเขาให้กับหูเต๋อลี่บัตรใบนี้จัดทำขึ้นพิเศษซึ่งไม่มีการจำกัดวงเงิน หลังจากที่หูเต๋อลี่จดจำหมายเลขแล้วก็โค้งคำนับและถามว่าคุณท่านหลิน ข้าสามารถไปได้แล้วหรือยัง ไปได้แล้วหลินหยุนกล่าวตอบ หลังจากที่หูเต๋อลี่จากไปแล้ว ภายในห้องเหลือเพียงแค่เจียงสง หลินหยุนก็เดินไปเก็บไข่มุกหินเม็ดนั้นขึ้น เจียงสงถามอย่างสงสัยว่าคุณท่านหลินไข่มุกหินเม็ดนี้ชั่วร้ายอัปมงคลขนาดนี้ท่านทำไมจึงจะเก็บมันเอาไว้อีก หลินหยุนมองไปที่เจียงสงพูดว่าสำหรับพวกท่านแล้วชั่วร้ายอัปมงคลไม่มีผลดี แต่สำหรับข้าแล้วนั้นมันมีประโยชน์อย่างมาก หยินชี่ก็คือหนึ่งในพลังของฟ้าดินวิชากลืนสวรรค์ของหลินหยุนสามารถที่จะนำเอาหยินชี่ที่อยู่ภายในไข่มุกหินนี้แปรเปลี่ยนเป็นพลังทิพย์ที่ไว้ใช้ในการฝึกฝนได้ หลินหยุนมองไปที่เฉียนหัวชิงพูดว่าท่านอาวุโสเฉียนไปกันเถอะ เฉียนหัวชิงรู้สึกว่าตนเองได้ฝันไปจนถึงตอนนี้เขายังไม่อยากที่จะเชื่อว่าเมื่อครู่นี้คนที่มีเปลวเพลิงในมือแล้วเผาไหม้ปรมาจารย์หยางจนตายคือหลินหยุนคนธรรมดาทั่วไปที่อยู่ตรงหน้าของเขา จนได้ยินเสียงเรียกของหลินหยุนจึงทำให้เฉียนหัวชิงมีสติตื่นขึ้นจากความหวั่นไหว โอ้ตกลงไปกันเถอะ เฉียนหัวชิงเหมือนกับว่าเป็นหุ่นยนต์จักรกลตอบอย่างซื่อๆหลินหยุนเข้าใจว่าการกระทำของเขาเมื่อครู่นี้จะส่งผลกระทบอย่างมากต่อคนธรรมดาทั่วไปเหล่านี้ ดังนั้นเขาจึงเข้าใจถึงสภาพอารมณ์ที่เป็นอยู่ของเฉียนหัวชิงในขณะนี้เป็นอย่างดี ท่านอาวุโสเฉียนไม่ต้องไปใส่ใจโลกใบนี้ไม่ง่ายดายเหมือนกับที่พวกท่านได้พบเห็นกันหรอกน้ำเสียงของหลินหยุนเลื่อนลอยว่างเปล่าเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ทำให้คนเชื่อถือ เฉียนหัวชิงตะลึงอยู่แวบหนึ่งแววตาก็กลับมาสดใสเช่นเดิมดูเหมือนว่าจะคิดอะไรออก คุณท่านหลินพูดถูกต้องการที่มนุษย์เข้าใจโลกนี้นั้นมันก็เพียงแค่เศษส่วนเล็กน้อยแล้วข้าจะไปดื้อรั้นเพื่อที่จะสืบสาวราวเรื่องไปเพื่ออะไรกัน ในเมื่อมันยังคงมีอยู่ก็ย่อมมีเหตุผลในตัวของมันอย่างแน่นอน หลินหยุนพูดว่าท่านอาวุโสเฉียนคิดได้ก็ถือเป็นเรื่องที่ดี เฉียนชิงหัวหันตัวกลับไปคารวะเจียงสงท่านเจียงข้าขอตัวลาไปก่อนแล้ว เจียงสงคันว่ากลับงั้นข้าก็ไม่ส่งแล้วนะ หยุดส่งเพียงแค่นี้ เฉียนหัวชิงจากไปพร้อมกับหลินหยุนเหลือเพียงแค่เจียงสงผู้เดียว มองภาพการเดินจากไปของหลินหยุนพวกเขาทั้งสองเจียงสงแววตาซึมไม่มีชีวิตชีวาในสมองยังคงคิดถึงภาพเมื่อครู่ที่หลินหยุนถือเปลวเพลิงไฟในมือ มีหน้าล่ะที่ควีนจินจะปฏิบัติต่อเขาอย่างมีมารยาทมีความเคารพอย่างที่สุด ที่จริงเขาไม่ได้เป็นเพียงแค่หมอเทพเท่านั้นยังเป็นผู้ที่มีพลังและวิชาความสามารถอันสูงส่งอย่างแท้จริง สายตาของควีนไม่ธรรมดาจริงๆ